เป็นเช้าที่อากาศดีวันนี้งานบ้านที่รักของพี่เสร็จไปอีกอย่างซักผ้าตากคนที่นอนออกมาผึ่งเป้าประสงค์ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปดู ฝนตกชุ่มฉ่ำแฉะมาหลายวันเดี๋ยวจะพาไปดูหัวปลีในความฝันเมื่อสัปดาห์ก่อนอันนี้เป็นฝันเรื่องจริงนะ ฝันว่าต้นกล้วยต้นใหญ่ล้มจ้ะแต่ตอนล้มนะไม่เห็นหรอกเห็นตอนล้มแล้วอาจจะเพราะฝนตกหนักก่อนหน้านั้นเพราะในฝันน่ะพี่เห็นความชื้นก็กวาดตามองตั้งแต่โคนเห็นว่ามีเครือกล้วยกล้วยเครือใหญ่เลยแต่ยังไม่สุกดี ลูกเรียวสวยมาถึงตรงนี้ใจหล่นลงไปนิดนึงเพราะเกิดความเสียดาย ใบตองใหญ่เขียวเข้มพอมองเข้าไปปลีหัวใหญ่บึ้มกว่าอีก ยังไม่ผัดกลีบแล้วนึกในใจเอ้าในเมื่อยังไม่ผัดกลีบแล้วทำไมถึง มีเครือกล้วยยกหัวปลีขึ้นมาอุ้มด้วยความเสียใจใจเสียแล้วคนแปลกใจอุ้ยหลายอย่างในนั้นอ่ะเพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นฝันดีหรือฝันร้ายเนาะพอหลังจากตื่นนอนก็รู้สึก ยังคาใจสงสัยหลายอย่างบอกไม่ถูก ลุกมาชงกาแฟเตรียมอาหารแล้วก็ห่อข้าวให้คุณลุงไปทำงานเสร็จสรรพเรียบร้อยอาบน้ำแล้วก็มานั่งรอลูกค้านัดทำผมอยู่ๆก็นึกถึงวัดที่เคยพาลูกไปฝากพาหลานไปทำบุญอยากไปกราบหลวงพ่อใหญ่เคยไปฝากลูกบวชเรียนที่นั่นคิดได้แค่นั้นแหละจ้ะและแล้วลูกค้าก็โทรมาเลื่อนนัดจาก 9 โมงเช้าเป็นบ่ายกรรมของเจ้ใจก็ยังงุ่นง่านอยู่อย่างนั้นแหละคิดถึงแต่วัดกับหลวงพ่อโจนทำผมเสร็จส่งลูกค้าเรียบร้อยยังไม่เก็บร้านหรอกจ้ะปิดบ้านเลยไปที่วัดทันทีเพราะอยากไปตรงไปที่กุฏิเลยนะจ๊ะพอไปยืนตรงหน้ากุฏิไม่ได้โทรมมากแต่ใจมันแวบเห็นคนดูแลกำลังกวาดพื้นพี่ก็เลยเข้าไปถามว่าหลวงพ่อสบายดีไหมความตั้งใจก็คือถ้าท่านสบายดีเราก็ดีใจอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรอ่ะไม่ได้คิดจะเข้าไปรบกวนแกก็ถามกลับมาว่าหลวงพ่อไหนเราก็เลยบอกว่าหลวงพ่อใหญ่จ้า แกบอกว่าท่านเสียไปเมื่อปีที่แล้วมันมีนัยยะหลายๆอย่างที่อยู่ในใจให้ต่อเนื่อง ขึ้นไปกราบพระประธานบนโบสถ์แล้วก็ทำบุญ เราตัดจบตรงนี้เนาะแล้วก็กลับมาที่บ้านจากนั้นอีก10 วันถัดมาคุณดู ต้นกล้วยต้นที่ใหญ่ที่สุดตำแหน่งเดียวกัน ออกหัวปลีทรงเดียวกัน จะให้คิดว่ายังไงอะไม่รู้เกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่านะหรือกินมากไปเลยฝันหรือว่าความฝันบอกลางเหตุความเป็นไปให้เราแก้ไขทำให้ดีขึ้นหรือเปล่าอย่างนั้นไหมไม่พิเศษแต่ทำตนให้ดีขึ้นอย่างนั้นหรือ